สวัสดีค่ะกับช่อง Make MYDIEW กลับมาอีกแล้วกับการ reaction ตามคำแนะนำเธอ
หลังจากที่เราเพิ่งได้อัพคลิปคาวิตี้ไปเมื่อ สองสาม วันก่อน แล้วก็ได้มีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ว่า
พี่ฝากวง ONEUS ด้วยเพิ่งออกเพลงใหม่
จะบอกว่า ONEUS เป็นวงหนึ่งที่เราเคยได้ยินชื่อแต่ยังไม่เคยติดตามเพลงของวงนี้เลย แล้วบวกกับเพื่อนเราได้นำอีกวงหนึ่งมาบอกว่าเอ้ยเธอเธอชอบเพลงสไตล์ออกแนวแบบว่าเต้นๆอะไรอย่างเงี้ยออกแนวแบบแรปแรปฮิปฮอปมีความเต้นเต้น dance dance หน่อย
เพื่อนเราได้แนะนำอีกวงหนึ่งด้วยคือวง MCND ทั้งวง ONEUS กับวง MCND ทั้งสองวงเนี้ยเราไม่เคยฟังเพลงของทั้งสองวงนี้มาก่อนเธอ การ reaction ครั้งนี้ถือว่าเป็นการ reaction ครั้งแรกของสองวงนี้เลยเธอ
เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะ reaction สองวงนี้เลยเธอ เราดูดีกว่าค่ะ
เดี๋ยวเราจะเริ่มจากวง ONEUS ก่อนแล้วกันนะ โอ้ อืม แต่ซึ่งทั้งสองวงนี้เรายังไม่รู้จัก member ใดๆเลย ถ้าเราไม่สามารถเอ่ยชื่อใดๆก็ขออภัยด้วยนะเธอ อืม โอ้ เอองานอลังอยู่นะ แต่งหน้าคือแบบ ดีอ่ะ ออกแนวเหมือนแบบโจ๊กเกอร์อ่ะ เออ แต่งหน้าเหมือนโจ๊กเกอร์ โอ้ เออ คนผมแดงคือสวยมากอ่ะ หน้าสวยมาก เอ้ยเธอจังหวะดี ตาตาตา ชอบแบบฉากอะฉากสวยมาก อู้ยพี่คนนี้เสียงดีมาก เสียงดูแบบดิบอะแรปแบบอ๋ออย่างเงี้ย โอ้ เธอคนผมยาวสวยมากหน้าสวยมาก โอ้ยเธอสวยแบบไม่ไหวแล้วอะสวยมากอะคนผมทองเมื่อกี้ก็สวยมาก โอ้ยสวย เธอสวยมาก อู้ ตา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  เป็นเพลงดีอยู่นะ โอ้ยเอาดีๆคนผมที่ชมพูชมพูเนี่ย หน้าคือแบบ เอกลักษณ์อะแล้วจำง่ายมาก ชื่ออะไรอะ หน้าเก๋มากอะคนผมชมพูคนผมทองคือแบบ คือเห็นแล้วจำหน้าได้เลยอะ หน้าเอกลักษณ์โอ้ เฮ้เฮ้ เท่อะ โอ้ ดี อืม โอ้ยดีมาก โอ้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 เกิดอะไรขึ้นต่อ เป็นเพลงเพลงหนึ่งใช่ปะเอาหรือว่ายังไง
ทุกคนจบแบบตะลึงตึงๆ teaser เพลงต่อไปใช่ป่ะหรือว่ายังไงอันนี้เราไม่ได้ตามวงนี้เลยไม่รู้ว่าอันนี้จะมีการปล่อย teaser เพลงต่อไปหรือเปล่า
ฟังครั้งแรกคือเป็นเพลงหนึ่งที่ติดหูนะมีความรู้สึกจังหวะแบบ โยกแบบเอ้ยติดหูชอบนะทั้งสองคนเห็นใน MV อ่ะคนผมทองคือหน้าสวยมาก
อยากได้ความสวยนั้นคือสวยมาก
ส่วนคนผมชมพูเราไม่รู้สึกว่าหน้าดูมีเอกลักษณ์อะแค่ตอนร้องเปิดอะรู้สึกว่าเฮ้ยหน้าคนเนี้ยดูแบบชวนมองดูมีเอกลักษณ์มากแต่ละคนอะตอนท่อนดิฟท่อนร้องท่อนแรปอะไรอย่างเงี้ยมันดูแบบเอ้ยสนุกอะเมื่อกี้ฉันโยกตามแบบเอ้ยดีอยู่นะ
ถ้าใครอยากจะคอมเมนต์แนะนำสมาชิกวงนี้ก็สามารถคอมเมนต์บอกข้างล่างได้เลยนะว่าใครเป็นใครอะไรยังไงบ้าง
แล้วเดี๋ยวไปต่ออีกวงหนึ่งไหมกับที่เพื่อนเราแนะนำกับวง MCND ไปดูดีกว่าค่ะเป็นยังไง MCND นี่เราก็ blank เหมือนกันเลยนะว่าเราไม่รู้จักใครสักคน เพราะฉะนั้นถ้ายังไม่รู้จัก member ต้องขออภัยเหมือนกันนะทุกคนอู้ เอ้ยเปิดฉากมาก็น่าสน ชอบอ่ะเปิดมาก็ชอบแล้วเนี่ย อันนี้รู้สึกจะเป็นความ feel แบบ วัยรุ่นวัยรุ่นมาแตกต่างจากวงเมื่อกี้นะจะมีความแบบ teenage หน่อยๆนะ แบบสนุกอ่ะ โอ้ ผมฟ้าก็หล่อเนี่ย เฮ้ยชอบท่อนท่อนฮุกเนี้ย เออ โอ้ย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  หล่อหล่อหล่อชอบ ดีเอาดีๆคนผมฟ้าเนี่ยเสียงแรปมีเสน่ห์นะ คือแบบ โอเคอะจังหวะฟังแล้วแบบน่าสนใจ ชอบท่อนฮุกอะฮุกดีฮุกดีชอบ เออผมผมบอมชื่อผมบอมนี้คนนี้ชื่ออะไรอ่ะ แอบหล่อหล่อนะหล่อหล่อ โอ้ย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 งานดีงานดี อืม ชอบชอบฮุกฮุกดีฮุกดีจริงฮุกดี ชอบ โอ้ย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 หล่อหล่อ โอ้ดีดีดี
ทุกคนแล้วก็จบแล้วกับเพลงของ MCND เฮ้ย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 ถูกโฉลกนะโอ้ยแบบท่อนฮุกคือดีดีดี
คือด้วยความที่ท่อนฮุกมันมีแบบฮุกเปิดฮุกกลางฮุกปิดแล้วก็ฮุกปิดอีกทีนึงอ่ะเฮ้ยมันทำให้รู้สึกว่าเพลงนี้มันหลอนน่ะเฮ้ยเฮ้ยชอบชอบ
แล้วส่วน MCND อะสไตล์การร้องเพลงหรือสไตล์การ MV หรือว่าคือหมายคอนเซ็ปต์เพลงอะมันจะมีความเป็นวัยรุ่นวัยรุ่นแบบว่าฮิปฮอปวัยรุ่นแบบกวนๆแบบว่าเยาๆเยาๆแบบน่ารักน่ารักอะเธอ
แต่ถ้าเปรียบเทียบกับวงแรกกับวง ONEUS อะคนละแนวกันเลยอันนั้นจะเป็นฮิปฮอปแบบที่ดูโตกว่าแต่ก็คือแบบเพลงหลอนหูพอๆกันน่ะ
ยังไงก็ต้องขอบคุณน้องที่คอมเมนต์ในคาวิตี้นะว่าให้พี่ฟังเพลงของ ONEUS ก็คือแบบ
ที่ฟังแล้วจะบอกว่าชอบชอบนะชอบจริงๆเธอแล้วเพื่อนฉันแนะนำวง MCND มาก็คือชอบเหมือนกันนะเธอแล้วก็สำหรับวง MCND ถ้าใครอยากแนะนำสมาชิกก็สามารถแนะนำได้เลยข้างล่างใต้คอมเมนต์จะบอกว่าคมผมบอลน่ะหล่อมากเธออุ้ยแอบโดนตกเบาๆแต่ก็เดี๋ยวขอไปดูกันยาวๆก่อนเธอยังไงถ้าใครดูคลิปเราก็ฝากวง ONEUS กับ MCND ด้วยนะเพราะเราฟังครั้งแรกยังรู้สึกว่าอุ้ยชอบขนาดนี้ถ้าพวกเธอฟังคงน่าจะชอบตามเหมือนเราแน่ๆเลยเธอตอนนี้ขอบคุณมากค่ะที่ตามช่องเราคลิปหน้าจะ reaction วงไหนเรียนติดตามสวัสดีขอบคุณทุกคนมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
Dance like 우당탕, yeah, like 당탕.